ปากคุมขังแล้วดาบแป๊ะมือลั่นไกหนุ่มไรเดอร์ดับเผยยิงป้องกันตัวเป็นเหตุสุดวิสัย พนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางได้คุมตัวดาบตำรวจเกียรติพงศ์ผู้ก่อเหตุยิงหนุ่มไรเดอร์เสียชีวิตไปฝากขังยังศาลอาญาเผยผู้ตายจะเข้ามาแทงจึงยิงป้องกันตัวเป็นเหตุสุดวิสัย ที่สน.ห้วยขวาง ยี่สิบห้า มกราคมพนักงานสอบสวนควบคุมตัวดาบตำรวจเกียรติพงศ์สุวรรณนุศักดิ์หรือดาบแป๊ะผบ.หมู่ฝ่ายสืบสวนสน.สุทธิสารไปขออำนาจศาลรัชดาภิเษกฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายทิติวัฒน์หรือหมอกอายุ ยี่สิบห้า ปีอาชีพไรเดอร์เสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านพักในซอยรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ในระหว่างที่พนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางควบคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผู้สื่อข่าวได้พยายามถามข้อเท็จจริงต่างๆที่ดาบแป๊ะเปิดเผยสั้นๆว่านายหมอกจะเข้ามาใช้อาวุธมีดแทงตนเองจึงทำให้ตนเองรู้สึกตกใจและรีบยกอาวุธปืนขึ้นมายิงป้องกันตัวซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัย ขณะที่พลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดาผบกน.หนึ่งเปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ต้องหายังอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจโดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากมีอัตราโทษทางคดีสูงและเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานส่วนรายละเอียดต่างๆจะให้ทางสน.เป็นผู้ชี้แจง บรรยากาศเช้านี้ที่สน.ห้วยขวางนายนิ้วนามสมมุติพ่อเลี้ยงของนางสาวแอนซึ่งเป็นคนขับรถพาดาบแป๊ะไปบ้านหลังดังกล่าวจนเกิดเหตุสลดขึ้นได้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุตนพร้อมดาบแป๊ะได้ไปทำงานแต่ลืมโทรศัพท์ไว้ซึ่งมีข้อมูลสำคัญไว้กับนางสาวแอนจึงได้ประสานเพื่อจะขอเข้าไปเอาโทรศัพท์แต่เมื่อถึงที่เกิดเหตุเมื่อสอบถามแม่ของคนตายบริเวณหน้าบ้านจากนั้นคนตายก็มีการขว้างขวดเครื่องดื่มชูกำลังลงมาจากชั้นสองลงมาที่รถพร้อมกับวิ่งลงมาโดยใช้มีดยาวประมาณหนึ่งฟุตไล่ฟันตนจนหนีเข้าไปภายในรถระหว่างนั้นคนตายก็ได้พยายามจะจ้วงแทงดาบแป๊ะที่นั่งรออยู่ภายในรถโดยมีการเปิดกระจกรถไว้ดาบแป๊ะก็ได้ถามคนตายว่ามีอะไรพูดคุยกันดีๆแต่คนตายยังไม่หยุดคลั่งจนทำให้ดาบแป๊ะใช้อาวุธปืนยิงไปหนึ่งนัดยอมรับว่าตนเป็นต้นเหตุของการสูญเสียครั้งนี้ นอกจากนี้นายนิ้วยืนยันว่าดาบแป๊ะไม่เคยรู้จักและเห็นคนตายมาก่อนไม่เคยมาบ้านหลังนี้ซึ่งวันเกิดเหตุได้โทรมาสอบถามข้อมูลจากนางสาวแอนและนางสาวมิ้นที่อยู่ด้วยกันแล้วพร้อมยืนยันว่าตนมีสถานะเป็นพ่อเลี้ยงของนางสาวแอนโดยไม่มีความสัมพันธ์อย่างอื่นแน่นอน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ฟังหูไว้หูคนตายพูดไม่ได้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์